So we're good. Except for Rabbit and his greatest hits of the Hindu Kush. Yeah, well, I'll take that over Preacher's hip-hop any day. He might be the first guy I shoot. Alright. Here we go. Is this your boy-mother? Negative. Hey, Tariq's in a safe house in town. These are his boys. We're cool. They're giving us his location. Roger. Still, eyes open. Salamuna, salam. mână? Să l-am. Tu ai pohit din Na, na, taliban de zain o pași a Ha, ha. Vede cum e gata în unii posteșarii? Na, everything cool, irmă mea. Să na, na, na. Oose, oose. Move. Way to keep your head clear. Yeah, well that dude was a pound of trigger pressure away from losing his. Now that we're gonna maintain four cars back. That dude said Taliban mugged out on Sunday. Should I uh, recast the intel? อยู่ตอนด้วยนะครับอยู่กับรายการเอทีซีทีสเปเชียลเดคัสเกมมิ่งนะเดี๋ยววันอปบ้านะครับัาจากญี่ปุ่นหายมานานนะต้องขออภัยเยอะเลยนะครับเพราะตอนนี้ใกล้สอบผมก็เคลียร์งานแล้วก็อ่านหนังสือครับตันนี้วันนี้ก็ว่างก็มาแคสเกมวิทยาออฟเฟอร์เนอร์กันนะครับว่าต้อนรับประมูลก่อนนะครับครับเไปเรื่อนต่อนะครับแล้วก็บทบินแล้วบินนะครับชื่อมิ่งเสนาลักมากครับกระต่ายนะครับแล้วก็นิ้วเพื่อเลาะบูดูนะครับเราจะเราจะดำเนินเรื่องในประเทศอัฟกานิสถานนะครับ สงครามที่ไม่ไหครับสงครามชายแดนที่อเมริกากับอัฟกานิสถานแล้วก็บางกีสถานอะไรพวกนี้ครับที่ว่ามันลบกันนะครับโอเคครับไราเลยครับเล่นเกมกันต่อไม่ต้องเข้าเรื่องเฮียอะไรมากมายนะเนื้อเรื่องไม่ต้องไปสนใจอะเอามันอย่างเดียวไปทั้งแนวบริเวณนั้นเพื่อดูมากมายผมเล่นผมเล่นเกมที่ผมเล่นจบมาแล้วมีประสบการณ์คนตูดลุ้นเฮียไปไปเฮียมีโอเคอะไอช็อต จริโอ้ยอ,อร่อยได้โอ้โหเยอะไหนอยู่ไหนโอ้โหไม่มีโดนทางนัน้นเปลี่ยนอาวุธได้นะฮะคืนพวกนี้ก็เออทาวอนนะไม่จำกัดน,นะโอ้ย แล้วมัจะใช้พวกหน้าผมชอบผมชอบพวกหน้าปั้นเกมนี้ยสนุกดีไหนไหนเออเยอะโอ้อิตชอนมึงวิ่งยี่อะไรมารถอัจจิ เอียเฮียระยะเปลี่ยนเปลี่ยนโอมีด้วยแล้วเราใช้ปืนนี้นะผมชอบปืนกลลูกซองยิงไม่ค่อยสนุกนะข้างนี้เกมนี้ไม่ค่อยสนุกคับยิงกับซองยคุยอะไรนเช็ค ตรวสอบระยะกุอเซ่นะเพื่อดูมองมองกลางคืนนะมีเลเซอร์ด้วยนะระยะวัดสารเบิดปุ๊มเกิดเป็นโกก้คาร์เฮียรับระยะกสบิ๊กบาเพื่อดูนะ อาลีหลวนหลได้ลีลหลีหลุนโอ้ยโอ้ยยยยยโอ้โหเล็กเลกอืมโดดทำไมไอ้บ้านนาเรานอนน้องโอ้ระเบิดระเบิด โอ้โหเอชอาอ่ะเอาแล้วที่วะเอาเฮียแม่งว้าวเอาเออแดงกิ้วอืมหลับไหนอืมจะทำอะไรต่อบัญชีนะเพื่อคว่างระเบิดนะเบอร์จีค้างนะเพื่อร์อิ่งช็อตเอาเฮียว้าว Yeah. Get shot. Ham it though. Mother, you're clear. We're moving higher to find an alternate route to Triq's safe house. Check, rally up top Roger. Hey, kick that shit in. On the door. I think uh. Boy, I have shot Go away. Do I eat for that เราแค่เปิดมือตอนางขึ้นเราต้องข้ามอย่างผมเรต้องข้ามอย่างเงียบๆนะสวครับอันนี้เออพี่ต้นนะหรือรายการซีจีคอมบุก่านะพี่ต้นกำลังเกิดเล่นเกมฮิตแมนนะแทคดาวเข้าหัวแทคดาวไม่ทำแทคมาแล้วโอ้ เราบ่ไปกินมีนะมีนะมทำอะไรจ๊ะเฮียลูกกระสุนหมดเกนี่สามารถขอลูกกระสุนเพื่อนได้นะเฮ้ยขอหน่อยอืมเตงคิวจ้ะเอ้ยโอเคครับมีน้องเดียนะนะดีดูแค่เซมิมานะผมมองแค่เอมมโมเดียอ้าวเฮียเหี่ยงเหนี่ยงซีนกูเฮีย ซาดเลยเฉยมีดอ yeah. ัฟเฟอร์เนอะเว้ย่ากวนใจพี่จะแคสว่ะ่ากูเรียกว่าจะแคสติดโอเคยับบินหมดกลางคืนได้ยัอ้วนเออเออลูกซองอะแลกกับอาก้านะโอเคอาก้าใช่ในยัตัวเชิโอ้โหโมบอ่งฮมบอลฟงโมนอุ่งอ้ไมใช่

เเฮียฟ oh, ังมันหลับแล้วครับคุณสกัดรถมาม่าต้มยำกุ้งแคได้ก้ามาเพิ่มแล้วรู้สุดนี่มันอะไรกันเนี่ย อย mm ่กตามกูด้วยฮะมันก็ยิงจังไปก่อนกูบ้างไปเร็วไปเร็วกูยับกูจัดหนักเลยครับไหนๆไหนๆนั่นอืม อ๊ายแม่งับวว้วว้ว้าวลสเลเดอสุทยามกรุงเทพวคอนเทคอเคดาวรแบบับไอ,อป็ดอะไรเบียคนเทคที่ใส่ตาม่โอ้ยไม่ใช่ ไปไหนต่อใครพูดวะโอโอเค่ะไปไปไปเฮ้ยอีกี่จะมาทอะไรมึงมไก่ลบไปแม่งใครวิ่งบนหลังคาออกแลว มเลยนะ้น่อย s <S มีใครไหม โอ้โหเบืองมันก็ยิงจังไหนๆนะไม่ต้องวิ่งครับเอาโว้ย้ยเลือดกูเฮียลูก่อนลูวกว่อนโอเคก็ใช้ได้อยู่นะ ใป่ะยัไงไหมอ้ยอเราไม่ได่สเลเดอรนะ์นะไม่ใช่เด็กไหนๆ,ๆๆๆๆอยู่ไหนๆๆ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 ไหนๆๆ้ มามาอ้รเรบิดเรียบประตูเปิดแล้วตูความเมื่อกมอสล์เพื่อนสไลี์สูความวาาเาาาาาาามื่อว้ัตนก้ยพุ่งเท็กดาวเทคดาวมาข้างนกูลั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 ลลผมฆ่าจนปืนสัน่นเรบไปชั้นบนกัน มึงมาได้อะไรเนี่ยตู้เปิดไปชาวบ้านเอาดิเก่งเยอะเยโว้ยชิบหายโ้ยอื้เคยเป็นกููกอนเือไปนะเจ๋อ ยัดแม่มปุ้ยไม่ใช่้มาเป็นฟัเกอว้ยมัยันแม่ไหมเอากายงนี้ยยได้ปนแล้วเลยใช้อากันนะครับตรงนี้ทำไมมนนอนาเนี้ยยิงทิงแม่งเลยว่าดี๋ยว เกตมาลายอีซ่าฟอนดูเหมืนน่าจะเป็นเออป้อมนะครฟอนอย่วป้อมนี่ยย้อนไปแล้ ีกอโอ้ยเยีย่ยๆฝ่านน้ากูโอ้ยลบกอลลกบอลเกีย์มีไหมตอนี้นะอืมอีกข้า Yeah. <laughs> Panther, mother. We're at the south door of the fort. We need a key. What can you do for us? We'll Roger that. We're we'll gonna paint it. wildfire will take care of the rest. Tell me you your mark, Panther. Take cover away from that door. Shout out. Copy that, Panther. Incoming, hey, take cover! Take cover. โอ้วัดตกฟ้ k ระเบิดนะดูมันว่าเครื่องบินหรือแม่ก็ป้อมปืนที่อะไรช่างมันกรบบาดๆนะั้นวิ่งกับหน้ากูไม่มองตามมาแต่เลยโอ้ยป้อมปืนป้อมปืนจงกันวิ่ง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 สู่ความมืองวานันไกลโพ้นอฝน ไอ้นั่นไอมอ,อุ้ยอะไรอืมอ,อุ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะจัดหุยอะไรมึงก็ยิงจังไปทางดิฟ้าเปิดเองโอ้โหปีเปิดได้โอ้โหปาสปาวันรอทานโอ้ เยี่ยกูขึ้นไม่ได้เฮ้ยรับกูบ้างดิเฮ้ยรคนแบงค์้โอ้ยเว่อแ่งมันถือดาบกูน็อตด้วยนะเฮ้ย ป้อมปืนมันก็เออยังไงเราทำลายพวกปืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับดาวกุนฟเก็บครับโอ้ยครับจัดหนะสไนเอาเฮียไม่โดนเฮียหลบอืมเอ็ดชอร์เอ็ดชอร์ Hmm, it's short. Hmm, vegan. Hmm. Mother, buildings are secure. Move it out. Roger. Link up in the courtyard. Come on, come on, Contact! Open fire door, right! Winter, Hmm, it's oh, short. Any sign of Tariq? Yep, yeah, nope, I'm gonna show you. I got one. Dead assholes. Building's clear. This way. Wait, wait. the on, come on. Okay, thank you. Dodo, get the door. Hey, Dodo. <coughs> Good to go. Alright, Tariq could not be anywhere. We take him alive, and we find out what's going on here. I don't want to be answered. Let's, Let's go do. get him. Oh mm. mm. us เดินงเลยม้าม้าจุบุอะไรออกเฮียออกออกอีสัตว์เออสัตว์อีสัตว um ์ขอไปด้วยนะครับผมแม่งเคอไม่ได้ยิงนะไม่รู้ทำไมมันกดไม่ได้อะขอไปจริงต้องขอไปด้วยไหนนะ ในยนในยนนะมึงอืมอืมมีไหมแับเขียรว ชาวบ้านโอ้โหอล่อแมนเฮนซัมเทคดาวโอ้โหไม่มีใครเหรอโหยับเคลี oh ่ยวหมดแล้วเอาเยอะยัง oh ยังอยู oh ่ย oh. oh ังอยู oh. <font> ่ <orman>

ผมจำได้ตรงนี้ภารกิจนี้ก็เอออย่างเงีด่านนี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะสวยงามนะครับไม่มีใครตายหาสลกคนเลยครับมันก็เป็นเรื่องที่แปลนะครับแค่สี่คนเนี่ยเอาชนะคนเป็นร้อยได้นะครับผมไม่เชื่อครับมันเป็นแค่เกมเนอะอย่าไปงงแง่สาระเกมนี้อะไรเนี่ยครับไม่เชื่อใจนะครับมันไม่ใช่เรื่องจริงครับที่ว่าฝาดงสี่คนกับร้อยคนนะครับโอเคครับเกมนี้ก็จบแล้วนะครับขอบุณรับชมด้วยฝากไลค์และซับสไคร์ด้วยนะครับค่อยเจอกันใหม่ ในเออด้านที่สองแล้วนะครับัส,สดีท่านรับรวมด้วยนะครับสวัสดีครับ